ก็คือเขาลงมือทำ ก่อนเรานะเขาก็เลยรู้ว่าอ๋ออันนี้ทำแล้วมันเป็นแบบนี้เขาก็เลยไป step ต่อไปเขาเลยไปขั้นตอนต่อไปเนาะเขาก็เลยรู้ว่าเขารู้ก่อน เขามาก่อนเขารู้ก่อนเนาะเรามาทีหลังเราก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเขาไปก่อนบางคนนะเขาทำนานแล้วอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ที่อาจจะเป็นเส้นทางเดียวที่เราคิดไว้ว่าเราอยากจะทำนั่นแหละแต่เขาทำมานานแล้วเออแล้วคราวนี้เราก็เป็นนั่งเปรียบเทียบ เออเอาไปเปรียบเทียบกับเขาว่า เขาทำมันเขาทำอ่ะเขาทำดีแล้วแหละแต่ฉันมาทำฉันจะทำได้เหรอฉันก็ทำไม่ได้หรอกทำทำไม่ดีเหมือนเขา เอาเราทำไมต้องไปทำดีเอ่อให้มันเหมือนเขาเราสามารถทำดีในช่องทางของเราเราสามารถทำดีนะคะในเอ่อในในแบบของเรานะคะในแบบฉบับของเรานะขอแค่ทำดีขอแค่ให้ทำลงมือทำนะคะมันก็จะดีในทางของเรามันก็